กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างอูเทรชเจอกับ AZ อักมานัดเจอกันที่ศึกเนเธอร์แลนด์ลีกครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมาที่เจ้าบ้านอย่างอูเทรชกันก่อนเลยครับ ยังรักษาฟอร์มแย่ได้อย่างคงที่นะครับสำหรับเจ้าบ้านเนี่ยเล่นเหมือนชีวิตนี้ไม่เอาอะไรอีกแล้ว เห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทนครับ มาที่ทีมเยือนอย่าง AZ อักมานะครับ ผลงานดีต่อเนื่องครับ เดินหน้าล่าชัยเต็มกำลัง แม้จะมีสะดุดแพ้ไปบ้าง แต่ก็พลิกกลับมาเอาชนะได้ในหลายเกม และคาดว่าเกมนี้น่าจะเฉือนชนะมาได้แบบสบายๆครับ เกมนี้มองแล้ว AZ อักมาออกล่าชัยครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ